ทิ้งบทนางเอกทำเงิน 48 ล้าน ก่อนลาจอ บ้านกลางป่าที่อเมริกา ชาช่า อัลเทอร์เมท เลือกแต่งสามีฝรั่ง ย้ายอยู่เมืองนอกถาวร ไม่คิดกลับไทย ยังจำไม่เคยลืมเลือน นางเอกหน้าฝรั่งคนนี้ ที่แฟนๆ จะเห็นเธอลงเล่นละครดังๆ แทบทุกเรื่อง ตั้งแต่บทดราม่าน้ำตาไหล บทใสๆวัยรุ่นเลิฟ ไปจนถึงบทร้ายน่าโดนตบ ก็ลองมาจนหมดแล้ว ซึ่งเธอคือหนึ่งในผู้การันตีความปังของละครเรื่องนั้นๆ ได้เป็นอย่างดี หากละครหรือหนังเรื่องไหนมีชื่อเธอเข้าไปอยู่ในลิสต์นักแสดงนำกับการเปิดภาพปัจจุบันของชาช่า อัลเทอร์เมท อดีตนางเอกผู้โด่งดัง พร้อมเผยครอบครัวแสนอบอุ่นในวัย 44 นางเอกหน้าใสหัวใจอินเตอร์ เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา และการถ่ายแบบให้กับหนังสือนิตยสารของพจน์อานนท์ จากนั้นก็ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ทั้งบทนางเอก หนังทำเงินถึง 48 ล้าน และนักแสดงสมทบหลายเรื่องด้วยกัน เช่น Goodbye Summer เอ้อเหอเทอมเดียว สติสุดขั้วโลก อุแวสวรรค์ มหัศจรรย์ข้ามโลก ลับแลคนมหัศจรรย์ และ 18 ฝนคนอันตราย รวมทั้งผลงานละครที่ทุกคนน่าจะรู้จักเธอเป็นอย่างดี ในเรื่องคือหัตถาครองพิภพ เกาะสวาทหาดสวรรค์ พระจันทร์ลายกระต่าย ทั้งนี้หลังจากชาช่าหันหลังให้กับวงการบันเทิง เธอได้ตัดสินใจแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ และมีพยานแห่งรักเป็นลูกชายถึง2คนด้วยกัน ปัจจุบันเธอยังคงใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศอย่างมีความสุข ฝากฝีมือการแสดงแจ่มๆ ไว้ให้แฟนๆละครและภาพยนตร์ได้คิดถึง และเป็นที่จดจำ เชื่อว่าวัยรุ่นในยุค 90 หากใครได้ติดตามภาพยนตร์หลายเรื่อง สไตล์วัยใสวัยเรียน คงไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ชื่อว่าชาช่า อัลเทอร์เมท เธอโดดเด่นด้วยความสูงรูปร่างบางเพรียวเป็นนางแบบ และผลงานที่คนรู้จักและชื่นชอบกันมากก็คือเรื่องคือหัตถาครองพิภพที่แสดงร่วมกับนักแสดงอีกหลายคน ทั้งคลาวเดียจักรพันธ์ อัตอัสดา